นำเสนอโดย Man City Fan Thailand พี่เสือเปิดตัวคันเซโลนักเตะป้ายแดง บาเยิร์นมิวนิกยืนยันการเซ็นสัญญาเจาคันเซโลฟูลแบ็คของแมนเชสเตอร์ซิตี้ร่วมทีมในแบบการยืมตัวยาวจนจบฤดูกาลและมีออปชั่นเสริมซื้อขาด 70 ล้านยูโรพ่วงไว้ กลายเป็นข่าวเซอร์ไพรส์หลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกลงที่จะปล่อยยืมคันเซโลให้กับบาเยิร์นมิวนิกโดยรายงานระบุว่าสาเหตุเป็นเพราะนักเตะเกิดความไม่พอใจกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลา เขาเป็นเพียงสำรองใน 3 เกมหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้และปฏิกิริยาของเขาที่ทำได้แค่นั่งสำรองอยู่ข้างสนามในเกม FA คัพที่พบกับอาร์เซนอลก็กลายเป็นฟางเส้นสุดท้าย การย้ายตัวสู่บาเยิร์นมิวนิกดำเนินการอย่างรวดเร็วในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและแข้งวัย 28 ปีก็กลายเป็นนักเตะคนใหม่ของเสือใต้ไปเป็นที่เรียบร้อยดีลของคันเซโลยังมาพร้อมกับออปชั่นในการซื้อขาดภายหลังด้วยซึ่งเชื่อว่าอยู่ที่ราคา 70 ล้านยูโร โดยการให้สัมภาษณ์คันเซโลกล่าวว่าบาเยิร์นมิวนิกเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่หนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกและเป็นเรื่องที่น่าจูงใจต่อผมอย่างมากที่จะได้ย้ายมาเล่นกับนักเตะยอดเยี่ยมในทีมผมรู้ว่าสโมสรแห่งนี้ทีมนี้กระหายเข้าออกเป็นแชมป์และคว้าแชมป์ทุกปีผมมีความกระหายในความสำเร็จเป็นแรงผลักดันผมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อบาเยิร์น ฮาซาน ซาลิฮามิซิดผู้อำนวยการของบาเยิร์นมิวนิกกล่าวว่าผมมีความสุขมากที่เจ้าเกนเซโลจะมาเล่นให้กับบาเยิร์นเราเซ็นสัญญาเขามาในแบบการยืมตัวและมีโอกาสสำหรับการเซ็นสัญญาแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์ เจ้าเป็นนักเตะที่เราพิจารณามาสักพักแล้วเพราะเราชื่นชอบในฝีเท้าของเขาเป็นอย่างมากเขาเข้ากับระบบการเล่นที่เล่นฟุตบอลแบบเกมรุกและเคลื่อนที่อยู่ตลอดจิตใจและประสบการณ์ของเขาจะเข้ากับทีมของเราได้เป็นอย่างดีผมเชื่อว่าเจ้าจะช่วยให้เราคว้าแชมป์ได้อีกหลายสัปดาห์และอีกหลายเดือนข้างหน้า คันเซโลเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับเบนฟิก้าก่อนจะย้ายไปเล่นกับทีมอย่างบาเลนเซีย อินเตอร์มิลาน ยูเวนตุสตามด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2019 ผ่านการลงสนามไปแล้ว 154 นัดและยิงได้ 9 ประตูกับเรือใบสีฟ้าพร้อมผ่านการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและลีกคัพอย่างละ 2 สมัย เรียกว่าเป็นนักเตะที่ผลงานไม่ธรรมดานักเตะคนไหนที่อยู่เรือใบสีฟ้าย่อมมีคุณภาพที่คับแก้วอยู่แล้วจริงไหมครับแฟนๆ สัมภาษณ์เปิดตัวแค่ได้ลงน้อยคันเซโลปัดซดเกาเหลาป๋าเป๊ป คันเซโล ฟูลแบ็กป้ายแดงของบาเยิร์น มิวนิคปฏิเสธกระแสข่าวที่มีปัญหาทะเลาะกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเฮดโค้ชหัวใสจนตัดสินใจย้ายออกจากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ แบ็กจอมบุกทำเซอร์ไพรส์ย้ายออกจากเรือใบสีฟ้าไปค้าแข่งกับเสือใต้ด้วยสัญญาการยืมตัวจนจบซีซั่นพร้อมออปชั่นซื้อขาด มีกระแสข่าวออกมาว่าคันเซโลโต้เถียงกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาอย่างรุนแรงหลังรับทราบว่าไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมพบอาร์เซนอลในศึก FA คัพรอบ 4 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ดี เขายืนกรานว่าเรื่องดังกล่าวไม่ได้ส่งผลต่อการตัดสินใจย้ายต้นสังกัดในครั้งนี้ โดยเขากล่าวในงานแถลงข่าวว่า ผมไม่ได้ลงเล่นมากนักในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของผม มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเป๊ปเลย ผมอยากเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ที่สโมสรที่มีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่แห่งนี้สำหรับผมแล้วมันคือความฝัน ยังไงซะก็ถือว่านายก็เคยเป็นขุนพลกำลังหลักให้กับเรือใบสีฟ้าของพวกเรา ยังไงพวกเราเหล่าแฟนๆก็อวยพรให้นายประสบความสำเร็จบนเส้นทางลูกหนังของนายแล้วกันนะคันเซโล แฟนๆคิดเห็นอย่างไรกับความคิดเห็นของเจ้าคันเซโลคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน